ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาหาอาจารย์ที่นี่นะคะ ตอนแรกเข้ามาถึงก็อาจารย์ก็มีทักบ้างเรื่องดวง ซึ่งก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่าตรงแล้วก็งงว่าอาจารย์รู้ได้ยังไง ค่ะ แค่เห็นหน้าอาจารย์ก็ทักเลยอะไรเงี้ยค่ะ อาจารย์ก็มีคำแนะนำอะไรดีๆให้ค่ะ คนที่ ยืมเงินไปอ่ะเราจะไม่ได้คืน ซึ่งในใจเราช่วงเนี้ยเรากังวลเรื่องนี้ เราคิดเรื่องนี้ทุกวันเหมือนอาจารย์เขารู้แล้วเขาก็พูดมาเองเลยว่าเราจะไม่ได้คืนนะก็แบบอุ้ยอาจารย์รู้ได้ไงอะไรเงี้ยแล้วก็อาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์ช่วยลงของให้ขอให้กลับไปแล้วได้คืนนะนี่ที่เราอยากได้คืนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวรอ รู้สึกดีค่ะ ดีใจที่ได้มาหาอาจารย์ในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ